วันนี้เราก็มาที่บิ๊กซีจังหวัดศรีสะเกษนะครับ นี่ก็คือของเล่นที่ชีวาเล่น ชิ้นแรกที่มาถึงบิ๊กซีนะครับ อะไรนะลูกเย่เย่เลยเอาเยี่ยมเยี่ยมหน่อยเยี่ยมเยี่ยมหน่อยเยี่ยมเยี่ยม สักพักหนึ่งก็คงไม่รอด สิ่งที่คู่กับเด็ก ก็คือสวนสนุกเด็ก นั่นเองนะครับ <laughs> จะออกแล้วไม่กี่ม้าหมุน นี่นะครับ10 บาท ปุ๊บเราก็มา ที่หยอดเหรียญตรงนี้ หยอดเข้าไปปุ๊บ10 บาทเล่นได้3 คนแต่วันนี้น้องชีวาเอาชีวาเยี่ยมเยี่ยมหน่อยลูก เยี่ยมเยี่ยม เป็น ของเล่นที่ น่าจะเป็นเด็กทุกคนสมัยนี้นะครับได้เล่นแหละ เล่นทุกคนแหละใช่ไหม ชีวาอยากเล่นอะไรสไลเดอร์ไหม เล่นสวนเด็กไหมลูก เล่นไหมคะ เล่น เล่นต้องเข้าตรงนี้คุณพี่เนี่ยเข้าไหม เข้าเหรอ โอ้โหเข้าเลยเหรอ เอาเข้าได้เลยไหมครับ ใส่ปลอกแขนก่อนลูก มีถุงเท้าไหมครับ อ๋อชีวาใส่ถุงเท้าลูก บริการอย่างดีเลยใส่ถุงเท้าให้ด้วย โอ้โห ที่บิ๊กซีศรีสะเกษนะครับที่คุณพี่พนักงานนะ ใส่ถุงเท้าให้เด็กๆทุกคนเลยนะฮะ โอ้โหเขา บริการดีมากเลย ชีวาหันมาหน่อยลูก ไปแล้ว เฮ้ย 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 อะไรครับเนี่ย เฮ้ย เอาเลยครับ เรามาลุ้นกัน ว่าเขาจะซื้อทองให้ผัว สามี เฮ้ย เฮ้ย เอ้า เฮ้ย เอา เบิ่งลูกเล่นอยู่ดีๆ อุ้ย 60,000 อุ้ย ของแท้นี่หว่า ของแท้นี่หว่า